แล้วทำไมถึงไม่ไปจ้างคนอื่นเปิดอ่ะ
ไม่รู้แฟนครับก็บอกว่าใช่
อ๋อไม่รู้แฟน
แล้วแล้วตอนแฟนให้พ่อแม่เปิดให้พ่อแม่เท่าไหร่
พี่ต้องถามแฟนดู
ไม่รู้อะไรเลยวะ
รักเมียมากเลยเนี่ย
ชัยยุทธชัยยุทธไม่รู้อะไรเลย
ไม่
รักเมียอะไรวะรักเมียนี่คือทักเมียอย่างเดียว
โบย โบยเมียอย่างเดียวเลย
พอเราคิดว่า เราจะเอาแค่เนี้ย อันเดียวแค่เนี้ย แล้วหาปิดก็คือจบแล้ว แต่มันเหมือนมันเป็นไปไม่ได้ มันเหมือนการพนัน มันยาก มันยากมากที่แบบเราจะเลิก
ครับเงินหมุนเวียนก็เท่าที่ตรวจสอบดูขนาดนี้ก็เป็นประมาณ สองพัน ล้านนะครับสุดท้ายเนี่ยจะไปแปลงเป็นเงินคริปโตนะครับ
บ้านพักหมู่สองตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทคือจุดแรกที่เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์พร้อมตำรวจภูธรเมืองชัยนาทนำหมายศาลจังหวัดชัยนาทเข้าตรวจค้น หลังพบว่าเป็นที่พักของสองผู้ดูแลบัญชีม้าผู้ต้องสงสัยเปิดแอปพลิเคชันเงินกู้นอกระบบดอกโหดเพื่อเอาไว้รับเงินและรับโอนเงินจากแอปพลิเคชันเงินกู้นอกระบบที่มีชื่อว่ากู้ให้ดีๆก่อนพบเงินหมุนเวียนของบัญชีม้าและบัญชีที่เกี่ยวข้องกว่า สองพัน ล้านบาท
ระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับการ
ปฏิบัติการนี้เริ่มต้นขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้เสียหายที่เข้าไปกู้เงินในแอปนี้ ผู้เสียหายรายนี้บอกกับตัวจริงสนามข่าวว่าแรกๆเธอมีปัญหาด้านการเงินจึงตัดสินใจเข้าไปกู้เงินในแอปนี้ โดยเธอสามารถกู้ได้เพียง สามพัน บาทแต่ได้เงินจริงเพียง หนึ่งพัน บาทเศษเท่านั้น จำนวนเงินที่ได้จึงไม่เพียงพอต่อความต้องการในการใช้เงินเธอจึงกู้ไปเรื่อยๆทั้งกู้มาใช้จ่ายและกู้มาเพื่อปิดยอดเงินต้นก่อนหน้านี้จนสุดท้ายเธอกู้เงินทั้งหมด สามสิบ แอปได้เงินราวๆ หนึ่งแสน บาทแต่ต้องกลับใช้หนี้กว่า ห้าแสน บาท
สามพัน เหมือนจะได้ พันสอง กว่าๆเนี่ยแหละมั้งคะ ที่เหลือมันก็จะหักดอกเบี้ย แต่พอเหมือนเราปิด สามพัน ปุ๊บ เขาก็จะเพิ่มวงเงินให้เราเป็น สามพันห้า สี่พัน ห้าพัน อย่างเงี้ย อ่ะ พอ สามพัน เราปิดอันนี้เสร็จ แต่ว่าเราไปเอาอีกแอปนึงมาปิด เหมือนแบบบวกเพิ่ม อุ๊ย แอปนี้มัน มัน สามพัน แต่ว่าเรากู้ได้แค่ อ่ะ พันห้า ครึ่งนึงอย่างเงี้ยของมัน เราก็ต้องมาเอาอีกอันนึงเพื่อที่เอาไปปิดแอปต้น เพื่อที่เอาเงินเหมือนแบบพอปิดได้มันเงินมันก็จะเพิ่มขึ้น เราก็เอามาปิดอันที่สอง อันที่สามที่เรากู้ต่อ คือเหมือนพอตอนหลังอ่ะ เรากู้ เรากู้ปิดไปเรื่อยๆ กู้ปิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไอ้จำนวน ไอ้จำนวนเจ้าแอปอ่ะ มันก็จะเพิ่มให้เรามากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นใช่ไหม แล้วคราวนี้จำนวนเงินรวมกันจริงๆอ่ะคือห้าแสนเนี่ยมันรวมจากของข้างนอกด้วยที่เราที่เราแบบไอ้ข้างในมันตันอ่ะแล้วเราแบบหาปิดไม่ได้อ่ะเราก็เลยไปเอาข้างนอกที่เหมือนมันมาเสนอกับเราในไลน์อย่างเงี้ยแบบมีเบอร์โทรศัพท์เราเครือข่ายเดียวกันอ่ะเพื่อที่เราอ่ะจะมาปิดแอปข้างใน
ห้าแสนนี่คือต้นทบดอก
ใช่
แล้วเราได้เงินจริงๆจากจำนวนนี้เท่าไหร่คะ
ถ้าคิดจริงๆน่าจะได้จริงๆแสนนิดๆมั้งคะ
ก็ตีสักแสนหนึ่งแต่เราต้องเสียดอกพร้อมต้นห้าแสน
ใช่ ใช่
ผู้เสียหายยังบอกว่าช่วงเวลาที่กู้เงินในแอปเหล่านี้หลายครั้งเธอไม่สามารถหาเงินมาคืนได้ทันจึงถูกกลุ่มขบวนการโทรศัพท์ทวงเงินโดยการโทรไปแฉไปประจานกับครอบครัวญาติพี่น้องและเพื่อนพ้องของเธอ
ปกติอะไม่เคยเบี้ยวเลยเพราะกลัวมาก
อืม
ไม่เคยเหมือนแบบก่อนหน้าสองวันคือเราจะต้องหาจ่ายหาจ่ายแล้ว
อืม
แล้วพอมาตอนหลังเหมือนเราเริ่มผิดนัด เหมือน
อืม
เขาก็เหมือนเริ่มรู้เริ่มสงสัยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบถึงขีดสุดแต่ว่าการที่เขาโทรหาญาติพี่น้องเราหรือเบอร์ในโทรศัพท์เราทุกคนอะ ช่วงมิจฉาชีพมันระบาดอะเขาก็แบบเออมิจฉาชีพเหรอจริงๆก็รู้จักแต่ว่าก็ทำเป็นว่าไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเหมือนร่วมมือกันแต่จริงๆเขาก็ไม่รู้หรอกเขาก็ปัดปัดไปให้เราอะไรเงี้ยแล้วเขาถึงค่อยโทรมาถามเราทีหลังว่ามันแบบเรื่องอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเข้าร้องเรียนของผู้เสียหายหลายรายจึงนำมาสู่การสืบสวนและเข้าตรวจค้น ดี เอส ไอ เข้าตรวจค้นทั้งบ้านพักและที่ทำงานพบสองผู้ดูแลบัญชีม้าที่คอยทำหน้าที่ดูแลบัญชีม้าทั้งหมด ยี่สิบ บัญชีพร้อมของกลางเป็นโทรศัพท์มือถือ ยี่สิบ เครื่องซิมโทรศัพท์จำนวนมากสมุดบัญชีธนาคารและอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หลายรายการ ผู้ดูแลบัญชีม้าที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าเคยทำงานเป็นผู้ดูแลบัญชีและด้านการเงินให้กับแอปพลิเคชันกู้เงินนอกระบบเมื่อสองปีก่อนและทำงานเป็นพนักงานโรงสีแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยนาทควบคู่ไปด้วย ส่วนสามีที่เป็นผู้ต้องสงสัยเช่นเดียวกันยอมรับว่าเขาและครอบครัวได้เปิดบัญชีมาให้กับภรรยาเพื่อไว้รับโอนเงินแต่ไม่ทราบรายละเอียดว่าภรรยาเอาไปทำอะไรบ้าง
มีใครเปิดบ้างเนี่ย
มีพ่อกับแม่ครับ
พ่อ
เขาก็ไม่ได้ทำ
พ่อแม่เราอยู่ที่เชียงรายอ่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ ลาดกระบังครับ
อ๋ออยู่ลาดกระบัง
เราเป็นคนไปบอกให้เขาไปเปิดเหรอ
ไม่แฟนครับ
อ๋อโอเค
คบคบกันคบกันนานมันนานเนี่ยกับแฟน
นานแล้วครับ สิบปีแล้ว
อ๋อเป็นสิบปีแล้วนะ อ๋อ
เราเปิดด้วยไหม
ของผมก็มีเปิด
คนละกี่บัญชี
ผมไม่รู้ผมจำได้ผม สามบัญชี
ทุกอย่างแฟนจัดการหมด แฟนบริหารเองหมด
มือถือก็มีสองสามเครื่องนะตอนนั้นเพราะว่า
อ๋อสองสามเครื่องเอง
ใช่ใช่
โอ้สองสามเครื่องนี้โอนกันเป็นร้อยร้อยล้านเลยเหรอ
อันนี้อันนี้ผมไม่รู้
ไม่รู้ด้วย
พฤติการของสองผู้ต้องสงสัยรายนี้ผู้อำนวยการกองกิจการอำนวยความยุติธรรมกรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยว่าสองคนนี้จะทำหน้าที่ดูแลบัญชีม้าซึ่งเป็นบัญชีธนาคารที่ใช้โอนเงินและรับโอนเงินให้กับลูกค้าที่เข้ามากู้เงินในแอปพลิเคชัน ซึ่งแอปนี้จะมีแอปหลักที่ชื่อว่ากู้ให้ดีๆพอเข้าไปในแอปแล้วก็จะพบแอปเงินกู้แยกย่อยอีกกว่า แปดสิบ แอปโดยปล่อยเงินกู้คิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดสูงถึงร้อยละ สองพันสามร้อย ต่อปี และพบว่ามียอดดาวน์โหลดมากถึง หนึ่ง ล้าน user มีเงินหมุนเวียนในบัญชีม้าทั้งหมด ยี่สิบ บัญชีกว่า สองพัน ล้านบาท
เขามีการปล่อยกู้ในวงเงินที่จำนวนไม่มากนะครับอาจจะประมาณ สามพัน ถึง หกพัน นะครับแล้วก็มีการเก็บ เงินคืนเนี่ยเป็นรายเจ็ดวัน นะครับเงื่อนไขจะตกลงกันอย่างไรไม่รู้นะครับแต่ว่าถึงเวลาเจ็ดวันเขาทวงเลย นะครับเมื่อคนหลงเข้ามาในระบบนี้แล้วเนี่ยก็จะถูกกระบวนการนี้ หลอกลวงแล้วก็ ทำให้ตัวเองจะต้องมีการจ่ายเงินทุกรอบเจ็ดวัน ครับเราเคยคิดคำนวณแล้วครับว่าการดำเนินการทางธุรกิจของเขาเนี่ย เมื่อคิด ดอกเบี้ยเป็นรายวันและรายปีเนี่ย ตกแล้วเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าเปอร์เซ็นต์ร้อยละ สองพัน กว่าต่อปี นะครับซึ่งทำให้คนที่กู้เงินพัน จากแป๊บหนึ่งก็จะกลายเป็นเงินแสนได้ในเวลาไม่นาน ครับทำไมเขาถึงต้องจ่ายนะครับก็จะใช้วิธีการในการโทรข่มขู่คุกคาม นะครับเนื่องจากตอนที่เราเข้ามาในแอปพลิเคชันเนี่ยเราจำเป็นต้องยินยอมแล้วนะครับที่ให้เขาถึงข้อมูลส่วนตัวได้ นะครับเขาจะรู้ว่าพ่อแม่พี่น้องเราเป็นใคร ถึงเวลาปั๊บเมื่อเราไม่จ่ายเงินตามนัดเขาจะโทรหาคนใกล้ชิด นะครับอย่างเช่นคนในครอบครัว นะครับหรือคนในที่ทำงานเจ้านายนะครับเพื่อนฝูง ทุกคนจะได้รับโทรศัพท์ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ต้องบีบบังคับให้เขาหาเงินมาเลยฮะ ที่จะมาชดใช้ตามรอบที่การจ่ายเงินที่จะ แอปพลิเคชันกำหนด
เช่นเดียวกันกับข้อมูลจากรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษรักษาราชการอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษที่เปิดเผยว่า จากการสืบสวนเชิงลึกพบเส้นทางการเงินเชื่อมโยงระหว่างบัญชีม้ากับนักธุรกิจรายหนึ่งซึ่งเป็นอดีตกรรมการและผู้ถือหุ้นของโรงสีแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยนาท อีกทั้งยังเป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นในนิติบุคคลหลายแห่งที่ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โดยมีทุนจดทะเบียนรวมกว่า สองพัน ล้านบาทปัจจุบันพบว่านักธุรกิจรายนี้พักอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดชัยนาท นอกจากนี้ยังพบว่านักธุรกิจรายนี้มีความสัมพันธ์ส่วนตัวอย่างใกล้ชิดกับเจ้าของบัญชีม้าหลายราย
ดอกเบี้ยเนี่ย โดยกฎหมายเนี่ยอนุญาตให้ในอัตราร้อยละสิบห้าต่อปี แต่ว่าจากการคำนวณของแอปพลิเคชันเนี่ย ถ้าคิดเป็นต่อปีเนี่ยร้อยร้อยละ สองพัน กว่า สองพัน กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ อัตราดอกเบี้ย แล้วก็จะต้องชำระทุกเจ็ดวัน อันนี้จะจะมีเงื่อนไขอยู่ในแอปพลิเคชันอันนั้นนะครับ เวลาใครดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั้นเนี่ย ข้อมูลบุคคลนั้นเนี่ยก็จะถูกโหลดไปเก็บไว้ใน ในในระบบของ ของแอปอันนี้ แล้วก็ทำให้เวลาการติดตามทวงหนี้เขาเนี่ยเขาก็จะใช้ อาจจะมีการ มีข้อมูลภายในของผู้กู้เนี่ยเอามาข่มขู่ หรือเอามาแบล็กเมล์ครับเงินหมุนเวียนก็เท่าที่ตรวจสอบดูขณะนี้ก็เป็นประมาณ สองพัน ล้านนะครับแต่เป็นเงินหมุนเวียนไม่ใช่เงินค้างบัญชี ซึ่งผลประโยชน์ที่ได้เนี่ยก็ทราบว่าเป็นสุดท้ายเนี่ยจะไปแปลงเป็นเงินคริปโตนะครับ
ข้อมูลเชิงลึกยังระบุอีกว่าผู้ถือหุ้นของโรงสีแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยนาทน่าจะร่วมทุนกันกับนักธุรกิจจีนเทาที่มีฐานที่มั่นทำแอปพลิเคชันเงินกู้นอกระบบในประเทศเพื่อนบ้าน โดยหลังจากนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษจะสืบสวนสอบสวนขยายผลเชิงลึกจับกุมผู้ร่วมขบวนการที่เหลือและขออำนาจศาลปิดเว็บไซต์เงินกู้นอกระบบมหาโหดนี้ สรวิทย์ประทุมสิทธิ์ถ่ายภาพชนทิชารอดกันภัยตัวจริงสนามข่าวรายงาน